อันนี้ซุ้มของที่ไหนครับ
ซุ้มของที่ทำการไปรษณีย์ศาลากลางครับผม ศาลากลางครับ โดยมีนี่ครับบอสใหญ่ครับท่านหัวหน้าอยู่ข้างหลังครับผม ยิ้มเลย
วันนี้เอาอย่างมาเลี้ยงมั้งครับ
มี ยำปลาแมคเคอเรลปลากระป๋องถ้าภาษาพื้นบ้านนะครับภาษาพื้นบ้านเป็นปลาแมคเคอเรล ปลากระป๋องแล้วก็ มีหมูกระจก
อันนี้เป็นซุ้มของที่ไหนครับ
เมื่อกี้ใครถาม
ขอบคุณนะฮะ
แกงไตปลาค่ะ แกงมาสองหม้อเลยค่ะ
ภายใน สำนักงาน สำนักงานพัฒนาธุรกิจการค้าขนมจีนแกงเขียวหวานสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดเชียงใหม่ไก่ย่างสามารถเดินทางได้แขกนะคะ ที่ก็จะได้เลยนะคะสำนักงาน นะคะในชื่อ แนวคิดรู้รักสามัคคีถึงเรื่องของรางวัลกันบ้างค่ะ รายการของรางวัลในงานปีใหม่ในปีนี้ก็เยอะมากนะคะ ถ้าหากว่าสังเกตด้วยสายตาแล้วก็นับดูนี่คิดว่าไม่ต่ำกว่า 150 ชิ้นทีเดียวนะคะ ซึ่งก็มีหน่วยงานราชการต่างๆ ได้นำของรางวัลมาร่วมมอบส่งความสุขให้กับทุกท่านในวันนี้นะคะ มีอะไรบ้างลองฟังกันดู กอรมนจังหวัดเชียงใหม่ มีหม้อหุงข้าว กระติกน้ำร้อนและเตารีดนะคะ อย่างละ2รวมทั้งเตารีดมี1อันนะคะ สำนักงานขนส่งจังหวัดเชียงใหม่สำนักงาน5กล่อง ซึ่งขนส่งจังหวัดเชียงใหม่ขอบอกว่า12รางวัลนะคะก็ตัวเลขเยอะกว่านั่นเองค่ะสำนักงานทรัพย์สินทางจังหวัดเชียงใหม่เป็นกระเช้าของขวัญปีใหม่1กระเช้านะคะสำนักงานท้องถิ่นจังหวัดเชียงใหม่1เครื่องค่ะ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเชียงใหม่เขต1ของขวัญ6กล่องรับกับอากาศหนาวเย็นมากๆเลยนะคะสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่ของขวัญ5กล่องสำนักงานจัดทำวันเกิดของขวัญ1กล่องผ้าห่ม2ผืนก็ห่วงใยให้พระคุณเหมือนกันนะคะ สำนักงานทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมของขวัญ5กล่องค่ะสำนักงานแรงงานจังหวัดเชียงใหม่ของขวัญ5กล่องโรงพยาบาลนครพิงค์แล้วท่านสงสัยไหมคะว่าท่านจะได้รับรางวัลเหล่านี้อย่างไรนะคะเพียงแต่ท่านลงทะเบียนด้านหน้างานค่ะท่านก็จะได้รับหมายเลขแล้วก็เก็บหมายเลขนั้นกับตัวท่านเองนะคะหากเอาไปฝากเพื่อนดิฉันไม่รับรองนะคะว่าเพื่อนอาจจะได้รับโชคจากนั้นเราก็จะ มามอบโชคกันในช่วงต่างๆซึ่งแบ่งออกเป็น3ช่วงด้วยกันนะคะให้ท่านได้ลุ้นว่าค่ำคืนนี้ท่านจะได้
คนงานคนเสิร์ฟก่อลำเจ้าของซุ้มก่อลำเจิญเจ้า
ท่านที่เดินทางมาถึงอาจจะรู้สึกหิวนะคะเชิญได้ค่ะเพราะว่าซุ้มอาหาร
อันนี้จากหน่วยงานไหนครับ
พร้อมแล้วตั้งแต่เที่ยงวันนะคะทางซุ้มบอกว่า
พัฒนาชุมชนค่ะ
นี่มาตรวจดูอาหารแล้วนะเดี๋ยวพร้อม
ท่านร้องเหมือนกันลังอันนี้ ร้องหันนี้นี่
ยอดดอย ดอกเอื้องสามร้อยบ่เคยเบ่งบานบนลานพื้นดิน ไม้ใหญ่ไพรสูง นกยูงมาอยู่กิน เสียงซึ้งสะลอจ้อยซอเสียงพิน คู่กับ แดนดิน ของเวียงเชียงใหม่ สาวเจ้าควรภูมิใจ บ่ลืมว่าเฮาลูกแม่ระมิง
ถือเนื้อถือตัวมาเป็น MC กิตติมศักดิ์ให้ ต้องกราบเรียนท่าน รองผู้ราชการจังหวัดนะครับ ทั้งสองท่าน กราบเรียนท่านปลัดจังหวัดกราบเรียน ท่านหัวหน้าส่วนราชการ พี่น้องเพื่อนข้าราชการที่รักยิ่งทุกท่านนะครับพี่น้องสื่อมวลชน ที่กรุณามาร่วมงานวันนี้ กระผมคงไม่กล่าวอะไรกับท่าน มากมายเหมือนกับที่เมื่อกี้ท่าน พิธีกรกรุณาพูดบอกว่าผมเตรียมคำพรอะไรมานั้นคงจะไม่ใช่ แต่คงเป็นสิ่งที่อยากจะเรียนกับท่านด้วยความจริงใจ ว่าการทำงานทุกวันนี้ได้รับความร่วมมือร่วมใจจากท่าน หัวหน้าส่วนนึกคิด หรือคาดฝันว่าครั้งหนึ่งในชีวิตจะได้มีโอกาสมารับราชการ สนองพระมหากรุณาธิคุณที่จังหวัดเชียงใหม่ ถ้าความฝันนั้นก็กลับกลายเป็นเรื่องซึ่งเกิดขึ้น จนได้เพราะว่าความฝันที่ว่าเพียงแต่ครั้งหนึ่งได้เคยมาเชียงใหม่ เมื่อหลายสิบปีที่แล้วแล้วก็มาอยู่เรื่อยๆก็คือมีความประทับอกประทับใจกับการได้ มาเที่ยว สถานที่สำคัญต่างๆซึ่งจำได้ว่าตอนนั้น นั่งรถไฟมากับคุณพ่อคุณแม่ผู้ล่วงลับของผม ผมยังเป็นเด็กนักเรียนอยู่เลย แล้วก็ลงรถไฟ ที่สถานีรถไฟเชียงใหม่ ยังจำได้ว่าผู้ใหญ่ในสมัยนั้นบอกดอยสุเทพ 2ก็คือวัดพระธาตุดอยสุเทพ 3ก็คือพระตำหนักภูพิงราชนิเวศ ดังนั้น3สถานที่สำคัญนี้ถือได้ว่าเป็นความทรงจำแก่ผมตั้งแต่เมื่อครั้งที่ผมอายุเพียงสักประมาณ10 ขวบนะครับ ท่านคงคาดเดาได้ว่ามันเป็นเวลาที่เนิ่นนานมากแล้วโดยดูจากหน้าของกระผมตอนนี้ ว่ามันผ่านพ้นไปหลายสิบปี แต่ความทรงจำนั้นก็ยังอยู่ เมื่อก่อนผู้ใหญ่มาเชียงใหม่ มีหนทางเดียวคือทางรถไฟเพราะผู้ใหญ่จะไม่ชอบขึ้นเครื่องบิน ผมก็ยังจำได้ติดหู ว่า ผู้หลักผู้ใหญ่ในครั้งนั้นบอกให้มาเครื่องบินมาเชียงใหม่ไม่มาหรอก ขอขึ้นรถไฟ มันเป็นอะไรที่ได้สบายอกสบายใจรู้สึกว่าตน มีความปลอดภัยคือเท้าติดดินเนี่ยผู้ใหญ่จะพูดกันอย่างนั้น มันช่างเปลี่ยนแปลงไปเป็นอันมากกับในยุคสมัยนี้ ที่เรียกว่าผู้คนขึ้นมาเชียงใหม่มาเชียงรายมาแม่ฮ่องสอนบอกมาเครื่องบินดีกว่าเพราะว่ารวดเร็ว อันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นความเปลี่ยนแปลงไป ในทางอุปนิสัยวัฒนธรรมของการเดินทางสู่จังหวัดทางภาค เหนือตอนบนของประเทศไทย กราบเรียนท่านผู้มีเกียรติครับ ตลอดเวลา 14 เดือนที่กระผมได้มารับราชการที่จังหวัดเชียงใหม่ ผมรับความ มีน้ำใจ เมตตาอารี มิตรภาพจากทุกท่านเป็นอย่างมาก ก็ใคร่ขอทุกท่านได้ช่วยกัน รักษาความเป็นเชียงใหม่ให้ดำรงยืนยงตลอดไป นั่นคือความสง่างามทั้งในเรื่องของวัฒนธรรม ทั้งในเรื่องของความรักใคร่ปรองดองรักสามัคคี ตามที่พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานสอน ใครขอให้พี่น้องเพื่อนข้าราชการทุกท่านช่วยกันรักษา กรอบความคิดประการนี้ให้ดำรงยืนยงตลอดไป แต่ผมไม่อยากเห็นพี่น้องคนไทยทะเลาะขัดแย้งกันอีกต่อไป อันนั้นคงจะเป็นความฝันสำคัญของกระผม และเป็นความฝันอันสูงยิ่งในช่วงชีวิตสุดท้ายซึ่งผมเหลือราชการอีกเพียงไม่กี่ปีข้างหน้า ทุกอย่างก็คงจะปิดเกมจบชีวิตราชการลง แล้วก็ยังไม่ทราบว่าจะทำอะไรต่อ นอกจากว่าจะมีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆที่บ้านเกี่ยวกับหอสมุดเกี่ยวกับพิพิธภัณฑ์ที่อาจจะได้มีเวลาทำในยามสูงอายุแล้วก็คงจะทำหน้าที่นั้นไปตราบจนวันสุดท้ายของชีวิต การได้กรุณามอบหมายให้กับผมทำหน้าที่ต่อที่เชียงใหม่ประการหนึ่งที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้กรุณากล่าวกับกระผมก็คือให้ช่วยสร้างความรู้รักสามัคคี และเชิดชูพระเกียรติยศ ต่อสถาบันอันเป็นที่รักและหวงแหนของคนไทยทั้งประเทศให้ได้มากที่สุด กระผมจะพยายามทำหน้าที่ดังกล่าวนี้ตราบจนวันสุดท้ายที่ทางราชการมอบหมายให้กระผมอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ ใครขอถือโอกาสนี้ขอบพระคุณท่านหัวหน้าส่วน พี่น้องเพื่อนข้าราชการทุกท่านนะครับด้วยความจริงใจ ใครขอแสดงความยินดีต่อท่านนฤมลด้วย ที่จะได้ไปดำรงพระหน้าที่รับผิดชอบใหม่ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน ใครขอเป็นกำลังใจ ให้กับท่านชูชาติที่ผมเคารพรัก ที่เราจะได้ทำงานอะไรต่างๆด้วยกันพร้อมกับท่านหัวหน้าส่วนทุกท่านที่จะช่วยกันดำรงจรรโลงรักษานพบุรีศรีนครพิงค์เชียงใหม่แห่งนี้ให้ดำรงยืนยงตลอดกาลนานครับ ในโอกาสอันเป็น มิ่งมงคล ปีใหม่จะมาถึงในเพียงไม่กี่วันข้างหน้ากระผมใคร่ขออำนวยพรอวยชัยให้ท่านโดยอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านผู้มีเกียรติเคารพนับถือ ไม่ว่าท่านจะนับถือศาสนาใดก็ตาม นะครับขอให้ วัดพระธาตุดอยสุเทพพระบรมธาตุดอยสุเทพพระบรมสารีริกธาตุของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระบารมีของพระครูบาเจ้าศรีวิชัย กับอีกพระบุญญาบารมีพระมหากรุณาธิคุณปกเกล้า ของล้นเกล้าทั้งสองพระองค์ผู้ทรงเป็นที่รักหวงแหนยิ่งของปวงชนชาวไทยได้อภิบาลรักษาพี่น้องเพื่อนข้าราชการทุกท่านพร้อมครอบครัว ให้มีความเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละ ด้วยจตุรพิธพรชัยเพื่อทุกท่านจะได้ช่วยกันดำรงจังหวัดเชียงใหม่และประเทศไทยอันพี่ที่รักยิ่งของเราทุกคนให้สถิตสถาพรสืบไปตราบชั่วกาลนาน ขอขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีปีใหม่ครับ
ขอขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นอย่างสูงนะคะที่ได้กล่าวอวยพรปีใหม่ให้กับทุกๆท่านในค่ำคืนนี้ขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ควบคุมการแสดงแล้วก็อาจารย์สุทัศน์แสนดวงดีควบคุมดนตรีนะคะรวมไปถึงดร.กัสมา ผสมเจริญค่ะท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยนาฏศิลป์เชียงใหม่ และลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญหัวหน้าส่วนราชการและท่านข้าราชการในสังกัดหัวหน้าฝ่ายวิชาการค่ะขอเรียนเชิญค่ะ ลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญ นายสมพลแสนคำแล้วก็ผู้แทนจากทางด้านสำนักงานเกษตรจังหวัดเชียงใหม่นะคะ มอบพุทธรูปเป็น รูปปั้นนะคะจำลองของ หลวงปู่แหวนการในจังหวัดเชียงใหม่นะคะบอกว่าอยากจะให้ท่านอยู่กับเรานานๆนะคะแต่ท่านต้องไปรับตำแหน่งแล้วนะ ขอบพระคุณท่านรองวรการนะคะขอเชิญ งามมากทีเดียวค่ะ เป็นกระเช้าดอกไม้สวยๆนะคะ จากใจของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ และในโอกาสนี้นะคะขอเรียนเชิญท่านรองผู้ราชการจังหวัดเชียงใหม่ท่าน
กราบเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ท่านหม่อมหลวงปนัดดา ดิศกุลที่เคารพอย่างสูง เรียนพี่วรการยศยิ่งท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ที่เคารพท่านหัวหน้าส่วนราชการและน้องๆที่มาร่วมงานในวันนี้ทุกท่านนะคะ ก่อนอื่นต้องกราบขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัด